โอเคนะครับ สวัสดีครับ พบกับ Daddy Pick นะครับ วันนี้กับปัญหาของ iMac นะครับ ก็ผมคิดว่าคนที่ชอบฟังเพลงนะครับ แล้วก็เพิ่งลงอัปเดตไอตัว iMac น่าจะเป็น Mac Catalina นี่แหละ ตัวปัญหาของมันนะครับ เพราะว่าเมื่อลงไปแล้วเนี่ย ไฟล์ต่างๆเนี่ย ไฟล์เพลงต่างๆนะครับ ที่เราลงไว้ใน playlist เนี่ย มันจะไม่มีปัญหาถ้าคุณไม่ย้ายเพลงไปที่ฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่นะครับ ถ้าคุณไม่ย้ายเพลงไปที่ฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่ หรือว่าคุณไม่ move backup เพลงต่างๆนะครับ ก็จะไม่มีปัญหา แต่สำหรับคนที่ต้องการที่จะ backup เพลงใช่ไหมฮะ แล้วก็ move เหมือนซื้อฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่มา แล้วก็ move เพลงทั้งหมดในเพลง library ทั้งหมดเนี่ยไปไว้ในฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่เนี่ย แล้วก็มาเปิดใน Mac Catalina Apple เนี่ย Apple Music นะครับ มันก็จะมีปัญหาตรงที่ว่ามันจะหาไฟล์เพลงไม่เจอนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่าเนี่ย ผมคิดว่าพอมันหาไฟล์เพลงไม่เจอเนี่ย คุณก็จะสามารถ search กดเดี๋ยวนะ เลือกแล้วกด Command I ใช่ไหมที่ไฟล์เนี่ย มันจะเป็นอันเก่าที่มันจำไว้นะครับของ Apple Music Catalina เนี่ยนะครับ พอคุณย้ายมาลูกใหม่ปุ๊บเนี่ย มันจะหาเพลงแรกได้นะครับ มันจะหาเพลงแรกได้ แต่มันจะหาเพลงต่อไปไม่ได้นะครับ ผมยกตัวอย่างเนี่ย อันนี้ผมทำมาแล้วนะครับ ตอนแรกอ่ะมันคือ 8 TB นะครับ ฮาร์ดดิสก์ลูกนี้ผมซื้อมาใหม่ เป็นฮาร์ดดิสก์ใหม่ดีกว่า เดี๋ยวงง 8 backup แล้วกันนะ backup 8 TB นี่คือฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่ของผมนะครับ ผมซื้อมาปุ๊บเนี่ย ผมย้ายเพลงมาปุ๊บ พอผมมาเปิดเนี่ย มันจะหาไม่เจอ เพราะว่ามันจะไปจำลูกเก่า มันจะไปจำไฟล์เนี่ย อ๋อ นี่เปลี่ยนตามเว้ยเนี่ยนะ บางอัน เดี๋ยวบางอันจะเปิดให้ดู ยกตัวอย่าง เช่นเมื่อวานผมทำ playlist อะไรไว้วะ ล็อกไม่ทำไปแล้วนะ นี่แก้ไปแล้ว แก้ไปแล้วแก้ไปหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมสมมติอันนี้ปุ๊บเนี่ย คุณเปิดมาปุ๊บเนี่ย คุณก็ต้อง locate ใช่ไหมครับ พอคุณ locate ไปปุ๊บเนี่ย คุณ locate ไปปุ๊บนะ Gabriel Dago Dago นะ something ผมจะ locate ใช่ไหมครับ ผมไป locate ที่นี่ โอเค อัลบั้มอะไรเนี่ย She said something saving ปุ๊บเนี่ย ผมโหลดใช่ไหมครับ อ้าว เนี่ย มันจะมีปัญหาอะไรเงี้ย โหลดไม่ได้เลย รอเนี่ย please try location file again select different file เห็นไหม มันจะมีปัญหา หรือว่าถ้าคุณเปิดได้ก็ตาม ถึงแม้ว่าคุณเปิดได้ก็ตามนะ King of Leon locate ดูดิ ว่า Music King ชื่ออะไร Wall ปึ๊บ Enable grant permission อ๋อ อันนี้ไม่ได้เลย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมนะครับ แต่ถ้ามันเลือกได้เนี่ย อันนี้ซับซ้อนนิดแต่ถ้ามันเลือกได้เนี่ย คือปัญหามันจะไฟล์ไม่ได้ มันจะค้นหาเพลงที่เหลือ แล้วก็ย้าย location มาอยู่อันที่คุณ set up ใหม่เนี่ย ไม่เจอ คือ มันจะ crash ไปเลยนะครับ ตัว Apple Music มันจะ crash ไปเลยนะครับ นะครับ เพราะนั้นผมคิดว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่โหผมมาตามอ่านดูนะ ตั้งแต่เดือน นี่ตั้งแต่เดือน September เดือน May เดือน March นะครับ บางอันเนี่ย ที่ผม search ดูเนี่ยแบบว่าตั้งแต่เดือน 4 เดือน 5 เนี่ยเขาก็ด่าแล้ว ครับ แก้ไม่ได้ จนณวันนี้ยังแก้ไม่ได้ ผมเข้าใจว่า Apple แม่งไม่แก้นะครับ เพราะว่า เขาจะบีบให้เราไปใช้ Apple Music แบบเสียเงิน นะครับ เพราะนั้นพวกคนที่ rip CD เพลงต่างๆเนี่ยแล้วมาใช้เมื่อก่อนใช้ iTunes ใช่ไหมมันก็ยังจะไฟล์ได้คือค้นหาเพลง ที่ฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่ได้ มันจะโหลดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไฟล์ให้นะครับ แต่ของเนี่ย Apple Music Catalina เนี่ยมันไม่โหลดให้แล้วต้องทำทีละเพลง เพราะฉะนั้นเวลาคุณหาไม่เจอคุณต้อง locate เนี่ย คุณไม่ต้องเลือกทีละเพลงทีละเพลง เพื่อที่จะย้าย ไอหัวมันเนี่ย มาอยู่ที่ฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่ของคุณเนี่ย คุณต้อง locate แม่งทีละอันทีละอันนะครับ ซึ่ง ตายนะครับ บอกให้อันเดียวว่าแม่ง ตายแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะช่วย ที่ผมคิดว่าวิธีที่ง่ายที่สุดที่ผมทำนะครับ อันนี้ personal แล้วนะ ใครเชื่อก็ทำใครคิดว่ามันไม่ดีมีวิธีใหม่ก็บอกกันมานะครับ ผมมานั่งมาเสียเวลาไปวันหนึ่งต้องมานั่ง locate เพลงเนี่ย แบบว่าใช่เรื่องเลยนะครับ playlist ที่ผมสร้างไว้มา10 10ปีเนี่ย ต้องมานั่งไล่มันจะบ้าหรือเปล่า ยังไงก็ไม่ทันอยู่ยังไงก็เสียเวลาตายครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ผมก็ เปลี่ยนชื่อไอ้ฮาร์ดดิสก์ของผมมันใหม่ที่มันไม่กระทบอันอื่นเนี่ย ผมก็เปลี่ยนเป็น ฮาร์ดดิสก์อันเก่าที่ผมใช้อยู่ก่อน Catalina เท่านั้นเองนะครับ 5 TB ปุ๊บเนี่ย พอ 5 TB ปุ๊บไอ้พวกนี้หาเจอเลย play ได้เลยไหม เมื่อกี้ยัง play ไม่ได้อยู่นะฮะ พอผมเปลี่ยนเป็น 5 TB อันเก่าชื่อลูกเก่าปุ๊บแม่ง play ได้เลย นะครับ ก็ต้องจำใจนะครับ แล้วก็ต่อจากนี้ถ้า Apple Music เนี่ยมันไม่ยอม มันจะบีบให้เราใช้ เหมือนเราจ่ายเงินอะเหมือนเราจ่ายเงินเพื่อที่ว่าคุณไม่ต้องมาเสียเวลาไอ้พวก rip เพลงเงี้ยมันจะไม่ย้ายให้ละ เพราะนั้นคุณก็ไปใช้ Apple Music เสียเงินปุ๊บเนี่ย จะ merge จะอะไรของเพลงมันจะง่ายกว่าเขาก็จะบีบให้คุณเนี่ยทางเนี้ยเหมือนบีบทางอ้อม เหมือนแบตเตอรี่อย่างเงี้ยคือแบตเตอรี่ก็บีบให้มันหมดเร็วหรืออะไรเงี้ยเนี่ยแบบว่าบีบอ้อมๆอ่ะจนเราไม่รู้ตัวเงี้ยแล้วเราก็เลิกใช้มันไปหรือว่าเปลี่ยนเครื่องใหม่อันนี้ผมว่ามันเป็น strategy ที่ Apple แม่งทำออกมาแกล้งเรานะครับ ให้เราเสียเงินจ่ายตังค์มันนะครับ ก็ ปัญหาเนี่ยผมคุยกับ Apple Support แล้ว3คนซีนง senior แม่งเรียกกันมาหมดอะทั้งทีมอะแม่งไม่รู้เรื่องตอบไม่ได้ บอกว่าประมาณว่าต้องย้ายเพลงนะมี copyright นะ คุณจะย้ายจากลูกนี้ไปลูกนี้ไม่ได้ ผมก็โชว์เขาว่าเฮ้ย ย้ายมา100เพลงอีก50เพลงแม่งเจออีก50เพลงไม่เจออ่ะไม่ใช่แล้วมึงมั่วแล้ว ถูกไหมครับ แล้วเพลงเรา rip CD เราซื้อ CD มาเรา rip เพลงจะย้ายไปลูกไหนก็ได้มันสิทธิ์ของเรา นะครับเขาไม่มีเขามาตอบอย่างนี้ได้ไม่ได้นะครับ อันนี้มั่วมากนะครับ หลังๆเนี่ย Apple เนี่ย คือประมาณให้คนมา คนมีความรู้ประมาณหนึ่งมาตอบนะครับ ตอบไม่ได้ก็ไป search หาข้อมูลแล้วก็กลับมาตอบคุณนะครับ อันนี้ที่เมืองนอกนะ เมืองไทยอาจจะดีกว่าผมเชื่อว่างั้นนะครับ แต่ว่าอย่างเมืองนอกเนี่ย คุณต้องผ่าน 3-4 คนเนี่ยคุณถึงจะเจอคนเก่งๆที่แม่งปีกจริงๆ ตอบปัญหาได้ แต่เคสของผมเนี่ย 2-3 เคสเนี่ยแม่งตอบผมไม่ได้ แก้ให้ผมไม่ได้นะครับ มันก็ ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนเดิมนะ Apple เซ็งมากนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่จะย้าย Music Library นะครับ กับ Catalina เนี่ย อันใหม่เนี่ย ทางแรกเลยก็คือไล่ทีละเพลง ถ้าคุณ playlist คุณไม่เยอะก็ไล่ไปทีละเพลงนะครับ แต่ถ้า playlist คุณเยอะก็ยังไงครับ นู่นเลย เปลี่ยนชื่อฮาร์ดดิสก์เป็นชื่อฮาร์ดดิสก์ลูกเก่าเลยแม่งเจอเลยนะครับ เจอเลยก็จบนะครับ หรือว่า อีกทางหนึ่งที่ผมจะทำต่อไปนะครับ ผมก็จะ Copy สมมุติผม playlist เนี่ยผมเสร็จแล้ว ผมจะ drag ทั้งหมดเลยเนี่ยปาบแล้วก็สร้าง song playlist ของผมเป็นโฟลเดอร์ไว้เลยเนี่ย playlist อันนี้สมมุติล็อกนะ ปุ๊บเนี่ยผมก็จะลากเพลงทั้งหมดเนี่ย มาใส่ เนี่ยมาใส่ที่เนี่ยมาใส่ที่อันนี้ไว้ แล้วก็เก็บ เป็น playlist เฉพาะของมันเลยนะครับ ใส่เดือนใส่ปีไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาถ้า playlist มีอะไรปุ๊บเนี่ย คุณก็ไม่ต้องสนใจแล้ว คุณก็จะมีเพลง individual song แต่ละเพลงที่คุณเลือกไว้ฮิตของคุณเนี่ย ก็โยนมันกลับมานะครับ แต่คุณก็จะเสียพื้นที่เก็บไปอีก หนึ่งอันนะครับ เพราะฉะนั้น ก็อันนี้ก็คือทางที่แก้ปัญหา ระยะตอนนี้นะครับ ซึ่ง 4-5 เดือนแล้วมันยังไม่แก้ Apple Music Catalina ออกมา ผมว่ามันไม่แก้ละ มันจะบีบให้คุณเสียเงินอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็ ฝากไว้นะครับสำหรับ ใครที่มีปัญหาในการย้าย library ไปฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่ แล้วก็เพลงหาไม่เจอเสียเวลานะครับ ก็อันนี้ตอบโจทย์เร็วที่สุดแก้สถานการณ์ที่สุดเปลี่ยนชื่อฮาร์ดดิสก์ของคุณเป็น ชื่อฮาร์ดดิสก์ลูกเก่าเลยนะครับ ถ้ามันไม่กระทบอันอื่นนะ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ ก็ถ้าใครคิดว่ามีทางที่ดีกว่าก็เม้นมาบอกตอบมาด้วยนะครับ หรือว่า คิดว่าเป็นประโยชน์ก็เอาไปใช้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ Daddy Pick ก็ฝากไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ